สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกันย์ประจำวันที่ 16 ถึง 22 พฤษภาคม 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรึกษาหารือนะคะ การประชุมร่วมมือต่างๆ การใช้ชีวิตนะคะ ที่ไม่โดดเดี่ยว หรือว่าต้องการ เรื่องของความคิดเห็นจากคนรอบตัวมากขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์เรื่องของครอบครัว เรื่องของเพื่อนร่วมงานนะคะ อาจจะมีการวางแผน การพูดคุยกันเกี่ยวกับธุรกิจ การเติบโตไปด้วยกันนะคะ ข่าวเรื่องของความก้าวหน้านะคะ หรือความพยายามทุ่มเท สัปดาห์นี้ก็จะเหมาะกับการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นทีมด้วยนะคะ ใครที่อยากลงทุนธุรกิจนะคะ หรือว่าทำงาน ไม่ใช่ฉายเดี่ยวนะคะ เป็นกลุ่มเป็นทีม สัปดาห์นี้ก็จะเหมาะ มีเกณฑ์ได้รับค่านายหน้านะคะ เรื่องของเงินรางวัล เรื่องของค่าคอมมิชชั่นต่างๆ สัปดาห์นี้เหมาะกับการแสดงฝีมือนะคะ เรื่องของอาชีพที่คุณ พบเจอนะคะ รายได้เสริมต่างๆ หรือว่าความสามารถพิเศษนะคะ ก็จะทำให้ดึงดูดเรื่องของเงินทองเข้ามา กิจการนะคะ ก็มีเกณฑ์รุ่งเรืองขึ้นนะคะ มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการ หรือว่าเป็นที่รู้จักได้รับความนิยมมากขึ้นนะคะ ใครที่เป็นลูกน้องนะคะ ก็สามารถพูดคุยขอเกี่ยวกับเรื่องของการปรับเงินเดือน ค่าแรง หรือว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ การเงินช่วงนี้มีโชคนะคะ เรื่องของเงินก็ดึงดูด อาจจะได้รับโชครับทรัพย์ เรื่องของโชคลาภลาภลอยต่างๆ รวมทั้งค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่นนะคะ การทำงานเป็นจ็อบๆแล้วได้เงินแบบนั้นก็มีเกณฑ์ได้รับความสำเร็จ สุขภาพนะคะ เกี่ยวกับความเครียดเรื่องของการทำงาน เรื่องของธาตุไฟความร้อนต่างๆ ก็ต้องระวังนะคะ ควรพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ จะได้มีแรงลุยงานต่อนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้พบเนื้อคู่จากการทำงานหรือว่าการเรียนร่วมกันนะคะ การอยู่ในกลุ่มในทีมที่คุ้นเคยนะคะ ทำให้กลายเป็นความรักได้นะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วความรักหวานชื่นนะคะ สัปดาห์นี้มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องเงินเรื่องงานร่วมกันนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับบุตรบริวารให้โชค สัตว์เลี้ยงในบ้านให้โชคเป็นต้นค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ